สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่มักการเกษตรสุขคนนะครับเนาะนะครับมื้อนี้อยู่กับตองสามขอการเกษตรนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกที่ผมเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง นะครับเลี้ยงไว้เบิ่งครับพี่น้องนี่ก็ เข้าเดือนที่หกแล้วครับเลี้ยงไว้เบิ่งครับผม สังเกตมั้งครับปลาดุกโตใหญ่ครับโอ้ยหัวใหญ่คักกระดอพี่น้องเอ้ยนะครับ เลี้ยงไว้ใหญ่จนว่ากล้ากินครับพี่น้องเลยต้องเลี้ยงไว้เบิ่งครับผม อ่านะครับนี่ก็ให้อาหารเขาครับผม เนาะ เอิงหัวใหญ่จนว่าพี่น้อง นะครับแล้วก็ มื้อนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกไปเนาะครับเนาะทั้งลมทั้งฝนเลยมื้อนี้นะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ต้นกระเจี๊ยบฟักที่ผมปลูกไว้เนาะครับเนาะ ล่มแล้วครับล่มระเนระนาดเลยครับผม นะครับเพราะว่าเอามาตั้งไว้บ่ได้บ่ทันได้ขุดหลุมไว้เนาะครับเนาะ นะครับเฮ็ดให้ล่มเลยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเฮาก็สิมาขุดหลุมแล้วก็ ฝังเขาลงใหม่ครับพี่น้อง อย่าให้เขาล่มอีกนะครับเนาะเบิ่งครับพี่น้องกำลังเป็นฝักเลยครับ อ่าเว้าแล้วก็จับจอบมาเลยพี่น้องจับจอบมา ขุดเลยครับพี่น้อง นี่ขุดไปขุดไปขุดไปครับผมพี่น้อง นี่ ตั้งแล้วครับตั้งแล้ว นะครับ เฮาก็สิขุดตั้งไปจังซี่ครับพี่น้อง เอ้ยคนตัดก็ตัดเร็วโพด ผากน้ำก็สิบ่ทันหาขวามึงเอ้ยนะครับ อ่าเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้อง เฮ้ยมันเร็วโพดมันเร็วโพดเอา เศร้ามีแฮงแล้วขุดต่อพี่น้อง อ่าขุดต่อไปขุดต่อไปครับผม นะครับ เฮาก็สิบ่ขุดลึกครับพี่น้อง ขุดลงไปแค่คืบเดียวพอครับให้หาเขาหากินเองนะครับเนาะ เคยมาปลูกผักแบบบุฟเฟ่นะครับผม นี่ครับผมหลังจากที่เฮา ขุดลงไปแล้วนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวรากเขาก็สิออกจากถุงดำแล้วก็ สิขึ้นมาหากินเทิงผิวดินเนาะครับเนาะ นะครับ เฮาก็สิค่อยให้ปุ๋ยคอกไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ เป็นกระเจียวฟักที่เริ่มสิมีอันนั้นแล้วเด้อครับ สิมีฟักแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อ่าพี่น้องมื้อนี้พามาเมืองซ้ำนี่นะครับผม